สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว กรรมการศาลเจ้าทำพิธีขอขมาพร้อมทำความสะอาดหลังหนุ่มซิกแพคเพี้ยนบุกพังจนราบซิกแพคนี่คือกล้ามใหญ่นะครับ กรณีหนุ่มล่ำซิกแพคแน่นบุกทำลายข้าวของในศาลเจ้า เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากดงจังหวัดลพบุรีจนพังราบล่าสุดกรรมการศาลเจ้าได้ทำพิธีขอขมาต่อองค์เทพเจ้าและทำความสะอาดแล้วเผยผู้ก่อเหตุป่วยทางจิตจากอุบัติเหตุ จากเหตุการณ์นะครับ ที่ตำรวจนะครับสภ.บ้านหมี่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านในตลาดสด เทศบาลอำเภอบ้านหมี่ว่ามีชายอายุประมาณ 30-40 ปีร่างกายกำยำล่ำสันขับขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่หน้า ศาล เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากดง เดินเข้าไปทำลายข้าวของภายในศาลเจ้าพังจนราบก่อนที่จะนั่งอยู่บนที่ตั้งประดิษฐานของเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากดงใช้เท้าเหยียบรูปปั้นเจ้าพ่อเจ้าแม่พูดจาวกวนและสวดภาษาบาลีแบบพระพร้อมสวดอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรชาวบ้านพยายามห้ามปรามแล้วแต่ไม่เป็นผลขอเจ้าหน้าที่ระงับเหตุให้ด่วน โดยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ใช้บันไดนะครับปีนไฟฟ้า ไม้งามเข้าชาร์จจนล้มคว่ำแต่ชายคนดังกล่าวกลับกระโดดขึ้นแท่นประทับได้อีก พยายามทำร้ายตัวเองและถอดกางเกงขาสั้นออกจนร่างเปลือยเปล่าเจ้าหน้าที่ตำรวจและกู้ภัยจึงได้วางแผนทำการล็อกตัวใหม่เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สามารถสวมใส่กุญแจมือได้ไม่นานชายคนดังกล่าวสามารถสะเดาะกุญแจมือออกได้อย่างเหลือเชื่อ จนต้องถอยกรูดมาเพื่อวางแผนกันใหม่ จากนั้นไม่นานนายเอนามสมมุติคนรู้จักชายคนดังกล่าวเดินมาพบและพูดคุยสักครู่หนึ่งเหตุการณ์จึงสงบชายคลุ้มคลั่งนอนให้เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวโดยไม่ขัดขืนซึ่งนายเอเล่าว่าชายคนดังกล่าวมีภรรยาอยู่ภายในหมู่บ้านนิกรธานีตำบลบ้านหมี่ อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีปกติเป็นคนร่าเริงนิสัยดี ทราบชื่อว่านายโรมขอสงวนนามสกุลอายุ 35 ปีชาวกรุงเทพมหานคร ปกติไม่เคยเห็นว่าเป็นเช่นนี้ ทราบมาว่าอดีตเคยเป็นข้าราชการทหารแต่ประสบอุบัติเหตุกระทบกระเทือนทางสมองจนต้องรักษาตัวอย่างต่อเนื่อง จนมาทราบว่าเข้ามาทำลายข้าวของภายในศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากดงดังกล่าวซึ่งคาดว่าคงขาดสติและไม่ได้ตั้งใจ ทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านหมี่ได้นำตัวส่งโรงพยาบาล อานันทมหิดลตามสิทธิรักษาผู้ป่วยและล่าสุดนะครับวันนี้นะครับผู้สื่อข่าวได้เดินทางมาที่ศาลเจ้าพ่อปากดงที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่เทศบาลตำบล อำเภอบ้านหมี่และเจ้าหน้าที่ดูแลศาลทำความสะอาดของแตกของหล่นกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาหนุ่มเพี้ยนได้เข้าทำลายข้าวของเครื่องใช้ภายในศาลที่เสียหายไม่มากนักมีกระถางธูปและของเก่า 2-3 ชิ้น วันนี้ทางคณะกรรมการศาลได้ร่วมกันทำความสะอาดและขอขมาเจ้าพ่อเจ้าแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นายองอาจนะครับจายภูมิผู้ที่เข้ามาพบเหตุการณ์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจกล่าวว่าขณะเกิดเหตุหนุ่มเพี้ยนได้เข้ามาทำลายข้าวของปีนไปนั่งประทับแทนที่ เทพเจ้าแทนโดยใช้เท้าเหยียบที่รูปปั้นทั้งสองข้างชาวบ้านและเจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมแต่ไม่เป็นผลจนเจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องพันธนาการและชุดจับกุมซึ่งก็เป็นไปได้ยากหนุ่มเพี้ยนมีร่างกายกำยำล่ำสันอุดมไปด้วยกล้ามเนื้อ สามารถสกัดกุญแจมือ สะเดาะกุญแจมือ ออกจากตัวเองได้ จากนั้นต่อมาทางเจ้าหน้าที่และคณะกรรมการรวมถึงผู้ที่เคารพเลื่อมใสศรัทธาศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากดงแห่งนี้ได้ร่วมกันทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถู และนำเครื่องสังเวยอาหารคาวหวานขนมผลไม้หลากหลายชนิดเพื่อมาขอขมาลาโทษแทนหนุ่มเพี้ยนที่ทำไปโดยอาการ ทางสมองขาดสติเนื่องจากประสบอุบัติเหตุและทะเลาะกับแฟนมา จึงเกิดความเครียดสะสม ก่อนเกิดเหตุดังกล่าวสำหรับหนุ่มล่ำสุดเพี้ยนคนนี้ ขณะที่ถูกนำตัวไปส่งโรงพยาบาล อนันตมหิดลซึ่งอยู่ในความดูแลของแพทย์ต่อไป ก็เป็นเรื่องราวนะครับที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจหนุ่มเพี้ยนก็ขาดสติอาจจะควบคุมตัวเองไม่ได้ก็เลยไปทำก่อเรื่องดังกล่าวที่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากดงนะครับ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ